จากใจหัวอกคนเป็นพ่อ หนุ่มศรรามซัดคำแรงถึงคดีของแตงโม หลังครบ1อาทิตย์ที่น้องจากไป จากคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ที่ผลชันสูตรออกมาเสียชีวิตจากการจมน้ำ แต่สาเหตุการตกเรือนั้นยังไม่เป็นที่แน่ชัด เจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงเดินหน้าพิสูจน์หาความจริงต่อไป งานนี้นอกจากโซเชียลจะแสดงความคิดเห็นกันต่างๆนานาแล้ว ทางด้านเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงก็ต่างแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก อย่างล่าสุดหนุ่มศรรามได้เคลื่อนไหวถึงกรณีข้างต้น ผ่านทางอินสตาแกรมโดยโพสต์ว่าในฐานะเป็นพ่อคน ใครทำอะไรให้ลูกผมตาย ผมจำเป็นต้องรู้สาเหตุที่แท้จริงอย่างสิ้นสงสัย แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตผมก็ตาม เงินปิดปากคนได้จริง เงินกับหัวใจ เงินกับความจริงใจ สัปดาห์หนึ่งแล้วที่น้องแตงโมจากไป พร้อมแคปชั่นว่าขอบพระคุณพี่ๆกู้ภัยทุกหน่วย และพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจ และอีกหลายภาคส่วนที่กำลังพยายามทวงความยุติธรรมคืนให้แก่น้องแตงโมนะครับ ด้วยความเคารพครับผม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com